สัปดาห์ที่ 6 หน่วยอาหารดีมีประโยชน์ เรื่องอาหารหลัก5หมู่ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับห้องเรียนของครูส้มอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้เรื่องอาหารดีมีประโยชน์กันนะคะ อาหารดีมีประโยชน์ของเราวันนี้วันแรกเราจะมาเรียนเรื่องอาหารหลัก5หมู่ รู้ไหมคะว่า อาหาร5หมู่มีอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยนะคะ หมู่แรกคือโปรตีน อาหาร ที่ได้มาจากโปรตีนก็มีได้แก่เนื้อสัตว์ไข่ ปลา นม ซึ่งเป็นแหล่งสำคัญของสารอาหารต่างๆนะคะ ประเภทโปรตีนมีความสำคัญของการเจริญเติบโตของร่างกาย ทั้งยังช่วย เรื่องเกี่ยวกับซ่อมแซมร่างกายด้วยนะคะ โดยเฉพาะนมก็จะเป็นแหล่งธาตุเหล็กแคลเซียมเยอะแยะมากมายเลยนะคะเด็กๆ อาหารหมู่ต่อไป หมู่ที่2เป็นคาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตก็จะได้แก่ สารอาหาร ที่มาจากข้าว ไหนใครชอบรับประทานข้าวเอ่ย มีข้าวเจ้า ข้าวเหนียว ขนมจีน ขนมปัง ก๋วยเตี๋ยว เผือก มัน ฟักทอง ข้าวโพด และธัญพืชต่างๆนะคะ และก็แป้งชนิดต่างๆ โดยอาหารพวกนี้นะคะจะมีสารหลักคือคาร์โบไฮเดรตช่วยเกี่ยวกับพลังงานในร่างกายนั่นเองนะคะ จะทำให้ร่างกายของเราอบอุ่น และอาหารประเภทแป้งพวกนี้นะคะ สามารถช่วยให้ร่างกายของเราเคลื่อนไหวทำกิจกรรมต่างๆ ซึ่งถ้าร่างกายขาดอาหารประเภทนี้นะคะ ก็จะทำให้เด็กๆรู้สึกร่างกายเหนื่อยล้าอ่อนเพลียและสมองและกล้ามเนื้อ ก็ ทำงานได้น้อยลงนะคะ อาหารหมู่ต่อไปคืออาหารเช่น อาหารธาตุเหล็กใยอาหารนะคะ อาหารหมู่ที่3ก็จะเป็นประเภทผักใบสีเขียวและพืชผักชนิดต่างๆเลย ไหนใครไม่ชอบทานผักมาฟังกันว่าผักมีประโยชน์อย่างไร ก็จะมีวิตามิน มีสารอาหารต่างๆ มีกากใยอาหาร ช่วยให้เด็กๆขับถ่ายได้ดีนะคะ คนที่ป่วยง่าย ร่างกายอ่อนเพลีย เนื่องจากภูมิต้านทาน ภูมิคุ้มกันเราน้อย เราก็ต้องยิ่งทานผักให้มากๆนะคะ อาหารหมู่ที่3คือผักชนิดต่างๆนั่นเอง มีอะไรบ้างนะผักชนิดต่างๆ เด็กๆรู้ไหมคะ แครอท ที่เด็กๆเห็นและรับประทานบ่อยๆใช่ไหมคะผักกาดขาวกะหล่ำปลี คะน้า พริกเหลืองพริกหยวกนะคะ ต่างๆนะคะมีประโยชน์มากมายเลยช่วยให้เด็กๆขับถ่ายได้ดีและท้องไม่ผูกนะคะ อาหารหมู่ต่อไปเป็นจำพวกอาหารที่มีวิตามิน อาหารหมู่ที่4นะคะเป็นวิตามินคือพวกผักผลไม้ ที่อุดมไปด้วยวิตามินแร่ธาตุต่างๆมากมายเลยค่ะ อาหารพวกนี้นะคะก็ จะ ช่วยให้สารอาหารในร่างกายของเรามีวิตามินในร่างกายของเราใครที่ไม่ชอบทานผลไม้นะคะก็จะป่วยง่ายเพราะเด็กๆขาดวิตามินนั่นเองผลไม้ที่เด็กๆรับประทานกันอยู่ทุกวันนี้มีประโยชน์มากเลยนะคะเช่น เงาะ ที่เจอตามท้องตลาด แก้วมังกรส้ม องุ่นชมพู่นะคะสับปะรด มีมากมายไปหมดเลยให้เด็กๆเลือกรับประทานตามใจชอบเลยนะคะ และอาหารหมู่ที่5หมู่ต่อไปเป็น ไขมัน เด็กๆไขมันนะคะไขมันจากพืชไขมันจากสัตว์ไขมันจากปลา เช่นปลาทู ปลาช่อนไขมันจากเนื้อสัตว์ก็คือน้ำมันหมู น้ำมันตับปลา ไขมันจากพืชก็ได้จากน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันธัญพืชน้ำมันปาล์มน้ำมันมะกอกนะคะ มีประโยชน์ช่วยให้ร่างกายของเราอบอุ่น รับประทานไขมันนะคะอย่ารับประทานมากเกินไปต้องรับประทานใน ความพอดีนะคะถ้าเราได้รับไขมันมากเกินไปร่างกายของเราก็จะ สลายยากนะคะและไขมันในร่างกายเราก็จะเยอะเกินไปทำให้เราเป็นโรคอ้วนได้นะคะเด็กๆวันนี้เด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับอาหารหลัก5หมู่กับคุณครูไปแล้วนะคะ คาบต่อไปชั่วโมงต่อไปวันต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรกันเดี๋ยวเราคอยติดตามกันนะคะวันนี้ คุณครูก็จะขอลาไปก่อนนะคะมาพบกันใหม่กับห้องเรียนของครูส้ม เอ๊ะลืมฝากไปอีกอย่างหนึ่ง เรื่องการดูแลรักษาร่างกายของตัวเอง เกี่ยวกับ ช่วงนี้มีโรคอะไรนะคะเด็กๆโรคโควิดแพร่กระจายเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ถ้าเวลาเด็กๆจะต้องจำเป็นที่จะต้องไปที่ชุมชนเยอะๆคนเยอะๆหรือห้างสรรพสินค้าเด็กๆต้องพกแมสไปทุกที่และเจลแอลกอฮอล์สเปรย์แอลกอฮอล์ให้พกไปเพื่อล้างมือเพื่อฆ่าเชื้อโรคนะคะเพื่อความปลอดภัยของเด็กๆนะคะคุณครูเป็นห่วงเด็กๆนะเจอกันวันเปิดเทอมค่ะ บ๊ายบาย